ตอนนี้มีเรื่องตื่นเต้นมากก็คือว่าเราไม่ได้ไปท่าเรือปกติตรงนู้นเห็นไหม
เร็ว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 
เราเดินลงบันไดข้างเล็กๆนี้มาแล้วก็จึ๊ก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 
Come on come on
มีเรือจอดตัวนี้อยู่เยอะแยะเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นเรือกันแล้ว
มารีบเดินรีบเดิน
สวัสดีค่ะ
นั่งได้กี่คนคะ
ว้าว มากันแค่หกคนเอง เรือลำไหนเอ่ย อ๋อลำนี้ อ๋อเรือใหญ่ด้วย โอ้โห
มาจากไหนคะเนี่ยเชียงราย
มาจากเชียงราย
กลับวันไหนคะ
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว
เรือต้องขับดึงขึ้นมาไหม กินหนีกินแค่นี้เดี๋ยวพี่เขาจะถอยเรือขึ้นมา
ใช่
ให้เราขึ้นง่ายๆสาธุพัดไปทางอื่นพายุ
มันจะมาเป็นรอบๆอ่ะ
ไปทางอื่นก่อน
ช่วงๆแต่ว่าเรามาแล้วเราก็อยากจะเที่ยวใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าวันนี้จะออกได้ไหม
พรุ่งนี้หนูก็มีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็มีพีพี
อ๋อ แต่วันนี้เขาออกกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนกับกรุงเทพอย่างเงี้ยเขาจะไปพีพีพรุ่งนี้มาลืนเขาจะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเลยเอออยากไปอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นจะเป็นช่วงๆหน่อย
ฮะ
แต่มันไม่ไกลเนาะสิบห้านาทีเองเนาะไอรีนเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่ใกล้
ไม่ไกลค่ะเออ ประมาณยี่สิบกว่านาที
หนีหนีหนี
ยี่สิบ
เนาะ
หนี
กว่านาทีเหรอ
จ้ะ
กินหนีกินหนี
เพราะว่าเราไปเกาะไข่ไง
พี่เขาจะลากเรือขึ้นมา
ถ้าไปฝั่งลายาฝั่งนู้นก็ประมาณครึ่งมันก็เท่าเท่ากันนะคะไกลกว่านิด
แล้วจริงๆถ้าถ้าไปเกาะไข่นี่แบบเหมือนลงไป
ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม กำลังจะขึ้นเรือตื่นเต้นไหมฮะ
วันนี้แม่ก็ยังไม่เห็นตรงไหม
ตื่นเต้นไหม เอ๊ะไปดูปลาดีกว่า ไปดูปลาดีกว่า จะไปดูปลา นี่เรือลำนี้
แล้วแล้วนี่เราต้องจอดตรงตามปกติเขาจอดเลยใช่ไหมมันปกติเกาะไข่เนี่ยมันจะมีไข่ตรงสามจุดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่แต่ตอนเนี้ยไปไข่จุดเดียวก็โอเคแล้วมีไข่สองไข่ก็คือเด็กดูนะปะการังเหมือนกันเพราะว่าถ้าไปมันก็จะแบบ
อ่า อ่าถ้าถ้าเหมือนกันก็โอเคแต่ว่าอย่า
อ๋อ
ใช่ใช่
มีมีปลาเนาะมีชัวร์เลยนะ
มีปลาให้ดูค่ะ
โอเค
ไป
อันนี้เราจะต้องไปหาเรือ
ใช่ค่ะไปเลย
มาเลยอ่ะไปได้แล้วลูก
โฆษณาให้ด้วยนะคะเผื่อ
ได้ได้
ว่าเพื่อนก็ตาม follow เราอยู่ยังไงก็แบบว่าเออ
ได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็ข้างเรือได้เลย
ได้ได้ได้
<laughs> เดี๋ยวถ่ายโทรศัพท์พี่เขากัน นี่ คือตอนนี้อยากจะให้ทุกคนได้มองได้เห็นมากๆว่าการ เที่ยวทะเลหน้าฝนเป็นอย่างไร นี่ครับจะทุลักทุเลนิดนึง ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรอบ คือมันฝนตกอะตอนเนี้ยแล้วก็แบบว่า ดูแต่ละคนอันนี้นี่คือน้องวีใส่เสื้อกันฝน น้องจีน โอ้โหกระแทก อาม่าไปอยู่ด้านนู้น น้องเมย์กับไอรีอยู่ข้างหลัง อันนี้เราจะเดินทางกันประมาณสามสิบนาทีนะครับผมเดี๋ยวได้ถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะแต่ตอนนี้ทุลักทุเลมากๆกระตึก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  ฝนตก ถามว่าคลื่นแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็แบบ ก็พอได้นะไม่ค่อยมีลมหรืออะไรที่มันคลื่นแรงๆแต่ว่ามันจะเป็นฝนเนี่ยแหละที่มันเปียกหน่อย ตอนนี้มาถึงเกาะไข่แล้ว น้องคีนก็กำลังเล่นทรายกันอยู่หาดทรายที่นี่ขาวมากเลยนี่ดูก่อน มันมันขาวกว่าอยู่บนเกาะ หมายถึงเกาะใหญ่อะนะเกาะภูเก็ตนะแต่ว่าถ้าออก แต่วันนี้เสียดายมากมันจะมีเกาะไข่นุ้ยเกาะนู้น ซึ่งเป็นที่ที่เขา snorkeling กันแต่วันนี้เราไม่ได้ไปเพราะว่าคลื่นแรงมากพี่คนขับ แนะนำก็เลยมาเล่นชายหาดแทน ปิด นี่วันนี้เรามาที่เกาะไข่
ขนมปังค่ะ
โอ้ เปียกไปหมด
ก็ว่าที่บอกว่า
มาละคลื่น วุม มีอยู่หนึ่งตัว อยู่ตรงนี้ ก่อนนะ จะมองเห็นหรือเปล่า เจอไหมเจอไหม วันนี้ทุกคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมใส่ชุดนี้มาลงน้ำกันดูนี่ดูคุณพ่อ เพราะว่าเจเมย์ลืมเอาเสื้อว่ายชุดว่ายน้ำมาด้วย ชุดว่ายน้ำอยู่บนรถลืมเอามา
มาหลายตัวแล้ว
มันเริ่มมาแล้วเห็นไหม ปลาปลามาแล้วปลามา
กินดีกว่า อร่อยมากเลย
<laughs>
โอ้สามตัวเลย
นี่มาแล้ว
อ๋อเหงา
ตอนนี้นะครับเราก็มาเล่นน้ำทะเลกันนะครับ อยู่ไหนไอรินอยู่ไหน นี่
มาแล้ว
คืออย่างที่บอกไปว่าเราลืมชุดว่ายน้ำไว้อยู่บนรถนะครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าจริงๆลงมาเล่นน้ำกันเลย แล้วเดี๋ยวตอนขากลับค่อยว่ากันอีกทีว่าจะทำยังไงกันดี นี่เอ้ย มาแล้ว super jump jump ตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นอะไรกันอยู่คะ
กระโดด
surfing
แต่ว่า
<laughs>
serving มันเป็นมันเป็น serving
เฮ้ยอ่ะ
กระโดดสองครั้ง กระโดดกระโดด
jump อ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อน โอ้โห
ไม่ต้องกระโดดหรอก
หาดทรายขาวมากๆเลย
เลยอะ
ที่นี่ก็คือเกาะไข่
ปลาเยอะเห็นไหม
มีปลาด้วย
ปีปะปะ
นี่ นี่มีปลาเป็นฝูงเลยอยู่ข้างล่าง
ปะปีเจตี เจต
ครับ
ี
ว่ายังไง
เอาตอนอย่างนี้
ว่ายังไงอ่ะต้องยังไง
เออตอน ไม่ตอนคือไม่ตอน
ต้องยังไง ป๊าป๊าจะถ่ายวิดีโอ
ไม่ตอนไม่ตอน
เดี๋ยวก่อน
ไม่ตอนถ่ายวิดีโอ ใส่รองเท้าทำไม
ใส่รองเท้าก็ดีนะ เพราะว่าบางทีมันมีแก้วด้วย